หายใจไม่สะดวกหายใจไม่เต็มอิ่มเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไรพี่ปรามีคําตอบหลายคนมีคําถามพี่ปราบางครั้งนะรู้สึกหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจไม่สะดวกเลยมันเกิดจากอะไรพี่ปราแล้วเราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคําตอบจากคลิปนี้เลยหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจไม่สะดวกต้องทําอย่างไรมาฟังพราะพี่ปรา ก่อนอื่นพี่ปาจะบอกเลยว่าร่างกายของคนเราอาจอยู่ได้นานหลายวันถ้าเราขาดอาหารเราลงมาก็คือน้ําที่สําคัญกว่าอาหารทั่วไปแต่ที่ร่างกายจะขาดไม่ได้เลยแม็ดไปเพียงนาทีเดียวก็คืออากาศหากเราไม่หายใจภายในไม่กี่นาทีเราจะเสียชีวิตทันทีแต่ในบางครั้งเราก็จะเกิดอาการเรียกว่าหายใจไม่เป็นอิ่มหายใจไม่สะดวกหรือหายใจไม่ออกแม้จะอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศตามปกติ โดยสายเหตุมาจากความปกติของร่างกายของเราเองหายใจไม่ออกเกิดขึ้นได้อย่างไรคําถามที่หลายคนต้องการคําตอบแล้วเมื่อมันเกิดภาวะอย่างนี้เราจะช่วยหรือตัวเองหรือดูแลตัวเองอย่างไรสําคัญมากสาเหตุที่ทําให้เราเกิดอาการหายใจไม่ออกมีด้วยกันหลายอย่างเช่นมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดกั้นทางเดินหายใจเช่นอาหารติดคออันนี้เราต้องระมัดระวัง หรือการสำลักอะไรสักอย่างที่เข้าไปในร่างกายอาจจะผ่านปากหรือจมูกและอื่นๆโรคประจำตัวเช่นโรคหอบหืดหลอดลมอักเสบปอดบวมปอดอุดกัน้นหรือหลังในโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจรวมถึงโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะความเครียดความตื่นตระหนกทำให้เรารู้สึกหายใจไม่ออกกระทันหันได้ เช่นกันร่วมกับอาจารย์หัวใจเต้นเร็วเงยอออกมากเป็นต้นสาหออนเหตอุอื่นเช่นปวดอื่นๆหรือโรคอ้วนภาวะโรคโลหิตจางพี่ปรามรีเรื่องเล่าอยากจะบอกเลยเวลาที่เราตกใจเราตื่นตกใจบางคนนี่ใจสั่นมากเลยหายใจไม่ออกมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสมัยเด็กๆเกนะี่ยพี่ปราเจอเลยก็คือแถวบ้านนะคะก็เกิดไฟไหมบางคนมีการตกตื่นใจมากเลยแบบใจนี่สั่น ้ายใจไม่ออกร้ายคนต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็รีบตามรถตรงพยาบาลอย่างด่วนอันนี้เป็นเหตุที่สําคัญคือเวลาที่เกิดเหตุอะไรสําคัญขึ้นมาบางคนตกใจจนควบคุมอารมณ์ควบคุมสติไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปราถ,ถึงได้บอกเสมอเลยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือการควบคุมสติแต่ถ้าเกิดอาการต่างๆขึ้นแล้ว เราก็ต้องให้คนที่อยู่ใกล้ตัวรีบนำส่งโรงพยาบาลเพราะจะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีอาการหายใจไม่ออกเมื่อผู้ป่วยเมีอาการหายใจไม่ออกอ่านมีปัญหาในการพูดการสื่อสารเราสามารถสังเกตอาการได้ดังนี้ 1. เสียงแหบ 2. หายใจมีเสียงบุยสาหายใจเฮือกปีจมูกบานหน้าอกบุม๋ม 4. แน่นจมูกแน่นหน้าอก ห้าโต๊เขียวจากการขาดออกซิเจนหริมฝีปากและปลายนิ้วเป็นเป็นสีม่วงครับคราวนี้เรามาดูเลยโอ้หูถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะปฐมพยาบาลอย่างไรวิธีการปฐมพยาบาลริปรามบอกเลยอ,อย่างเรียกเลยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะช่วยคนไข้ได้อย่างไรก็ต้องครเสื้อผ้าของคนไข้ที่รัดแน่นอยู่และที่สำคัญที่สุดต้องทราบว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง และต้องดูว่าเขามีบัตรประจำตัวมียาต่างๆไหมช่วยเหลือเบื้องตน้นแต่ที่สำคัญต้องระวังไม่ให้คนไข้สำลักและนอกเหนือจากนี้อันดับแรกก็คือรีบติดต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเบอร์1669โดยเร็วที่สุดพี่ปาย้ำนะคะเราจะต้องรีบติดต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเบอร์1669โดยเร็วที่สุดระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ หากผู้ป่วยยังหายใจได้แต่หายใจไม่ปกติหายใจเฮือกหายใจลําบากจับผู้ป่วยนอนราบบนพื้นแข็งแขนสองข้างเหยียดข้างลาตัวรอรับกานช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทันทีอันนี้สําคัญหากผู้ป่วยเริ่มหมดสติไม่ไอไม่หายใจไม่ขยับร่างกายส่วนใดเลยเราต้องเริ่มกดหน้าอกทันทีอันนี้สำคัญมากๆสำหรับใครที่เคยฝึก กดหน้าอกมาแล้วรีบเสนอตัวเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมารีบเสนอตัวเลยว่าเราเคยผ่านการอบรมสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากแล้วเราก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการกดหน้าอกแต่การกดหน้าอกก็ต้องระวังนะคะอย่าก,กดจนกระดูกหน้าอกเนี่ยหักและที่สําคัญและสําคัญมากๆคนที่เหลือก็ต้องรีบตามรถโรงพยาบาลโดยด่วนที่สุดเพื่อที่จะมาให้การช่วยเหลือต่อ ให้คนไข้ยอยู่ในภาวะที่ปลอดภัยที่สุดที่สำคัญหากผู้ป่วยเริ่มหมดสติไม่อายไม่หายใจไม่ขยับร่างกายส่วนใดเลย,เลยต้องรีบกดหน้าอกทันทีให้หาตำแหน่งการวางมือที่ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกเพื่อก,กดหน้าอกโดยใช้สันมือข้างหนึ่งวางบนบริเวณครึ่งล่างกระดูกหน้าอกแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งวางท่าบหรือประสานไปบนมือแรก กดนออกแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยทำติดต่อกัน30ครั้งให้ได้ความถี่ของการกด100-120ครั้งต่อนาทีทำไปเรื่อยๆจนผู้ป่วยเนี่ยกลับมารู้สึกตัวหรือจนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาที่สำคัญมากๆในระหว่างนั้นเราต้องติดต่อญาติแล้วก็ดูข้อมูลของคนไข้เพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยได้มาดูแลผู้ป่วยต่อเนื่อง ถึงตอนนี้พี่ปราบอกเลยใครมีโรคประจําตัวใครเคยเจ็บป่วยใดต้องรักษาต่อเนื่องเพราะว่าบางสาเหตุเกิดจากการที่เรารักษาไม่ต่อเนื่องและเมื่อเรารักษาต่อเนื่องถ้าใครมีบัตรประจําตัวหรือมียาฉุกเฉินต้องติดตัวตลอดเวลาเกิดเหตุต่างๆจะได้มีการช่วยเหลือกันและสามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีที่สําคัญมากๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองช่วงเนี้อกาศเปลี่ยนแปลง เราจะต้องดูแลไม่ให้สุขภาพร่างกายของเราแย่ลงและถ้ามีปัญหาใดๆแชร์ข้อคิดห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันอย่าลืมการเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะต่อไปสังคมผู้สูงอายุมานแน่นอน เราจะได้เป็นผู้สูงยุทที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวของเราและสร้างคุณค่าสร้างกลมกล่มผ่อนผอนใจให้กระโรัวเราเองเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขสําคัญสําคัญและสําคัญอย่าลืมตรวจสุขภาพประจําปีการตรวจสุขภาพประจําปีสําคัญมากที่ปลายหญดบอกดูแลตัวเองให้มากที่สุดดูแลสุขภาพให้มากที่สุดแล้วมาลุยด้วยกันลุยพันเอก็ก